ก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มีแอปที่จะมานำเสนอนะครับนั่นคือแอป Royal Casino นะครับอ่าอย่างแรกที่คุณโหลดมาครั้งแรกเลยนะครับ ก็ให้คุณกดไปที่กิจกรรมนะครับอ่าแล้วมาที่ระบบโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ให้คุณใส่โค้ดตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดไว้ให้นะครับอ่านี่ใส่โค้ดนี้นะครับ คุณก็จะได้หนึ่ง หนึ่งแสนชิปนะครับนั่นก็คือประมาณ สิบ บาทนะครับ เป็นไง โอ้โห แค่นี้ก็ได้ตังค์สิบ บาทมาฟรีๆแล้วอะครับน้องๆ เออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไปชมคลิปกันเลยครับ
โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ผม เอ็กซ์ เอ็น นะครับอ่ะ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับ gtasanFivem อีกแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็จะมาแบบ ขนปูนกวนตีนตำรวจอะครับเออ ขนปูนกวนตีนตำรวจอะเออตามนั้นอะ ขนปูนตาม กวนตีนตำรวจสักหน่อยละกัน ไม่รู้ว่าจะเกมหรือเปล่าอะนะเออ เกมนี้ก็กวนตีนตำรวจอะครับเดี๋ยวไปเอารถก่อนแป๊บนึง ก็ช่วงนี้ก็ ขี้เกียจชิบหายในช่วงนี้โอเคสตาร์ทรถ จุดขนปูนก็จะอยู่ประมาณช่างใช่ไหมผมว่าตรงเนี้ย ถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เอาใครมาเรียกกูแล้วต่อยกูน้ำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ โอ้เซิร์ฟนี้ไม่ไหวเลย นะครับเออ เดี๋ยวเสียงหาย เดี๋ยวขอปรับเสียงแป๊บ โอเคเสียงมาแล้วเรียบร้อย ขาดสีสันขาดสีสันเนอะ เดี๋ยวแบบ ก็เซิร์ฟนี้ผมก็จะย้ายไปเซิร์ฟอื่นนะเซิร์ฟนี้ไม่ไม่ไหวว่ะจริงๆมันเถื่อนเกินอะเซิร์ฟเนี้ย เถื่อนเกิน ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยมันต่อยกูเร็ว นะ ก็แบบพอดีผมอยากอยู่แบบสันติอะครับ เออไปดูชนปั๊มน้ำมันระเบิดตูม ไป ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยตำรวจสองคนว่ะจะรอดไหมเนี่ยกู จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย ปุ๊บปั๊บปุ๊บอืม ไปแล้วว่าสเต็ปหลอกตำรวจครับสเต็ปเมื่อกี้สเต็ปหลอกตำรวจ อืมตำรวจไม่โง่เออตำรวจโง่ทุกคน ไหนวะเฮ้ยเจอละ น่าจะมาถูกที่นะ อ่าถูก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 นี่นี่นี่มีจักรยานจอดอยู่ มีคนจกอยู่อยู่สักด้วย จกไปครับ จกไปจกไปจกไป จกไป ตำรวจจะมาตอนไหนกูไม่รู้ ไปจกไป ตำรวจสองคนรอดไหมนะกู
ไป อุ๊ยขอโทษกับเสียงรบกวนด้วยนะครับเออ
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าจังหวะนี้ไม่ไปไม่ไม่อยู่แล้วจ้า ไปจุดไปไปจุดสองดีกว่าวะ นี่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  จุดดีจุดดี จุดดีจุดดี เป็นไง โอ้โหเท่เกิน เท่เกินเท่เกิน จกไปครับอืมจกจนกว่าจะโดนจับเอ้ย เอ้ยไอ้นี่แปลกๆ แปลกๆนะ แปลกๆ แปลกๆนะแปลกๆนะ แก๊งสกายบลู เอ็ดอีสกายบลูอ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 ู ไปจกไปเรื่อยๆเทพเจ้าแห่งการจกปูน แป๊บ จกเรื่อยๆจกเรื่อยๆ
จบไปเรื่อยจังหวะนี้จบไปเรื่อย จบไปเรื่อยจบไปเรื่อยจังหวะนี้ ก็ได้หกอันละอืมทำแบบเยอะๆเลยละกัน โอ้โหพอดีแบบ ตำรวจโง่อะครับเออตำรวจโง่อะเออน้องๆตำรวจโง่อะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ครับ แม่งไอตอนที่เราจบอยู่เนี่ยตำรวจแม่งชอบเดินมาจับเว้ยเออเหี้ยเกินคืออยากให้อ่ะแอดมินแบบทำแบบปุ่มยกเลิกอะเออยกเลิกจกอะนะมันจะดีมากเลยตำรวจแม่งชอบมาจับพอกดจกปุ๊บแม่งมาจับกูเลยเออตามนั้นหนีอะไรไม่ได้เลยดูดิเออไม่ได้ อย่างชอบเลยจริงๆ คิว <laughs> คิว
ไปครับจังหวะนี้ แล้วไปหาที่ขายก่อนละกัน แอป แปรรูปขาย อ๋อลืมขายเลเบล ไปขายที่เลเบลเดี๋ยวดูเลเบลก่อน อ่านี่เลเบล ไปลุย ไปขายกันน้องๆพอดีแบบตำรวจจับพี่ไม่ได้อะครับเออ
แบบการขายยาโนหนึ่ง เป็นไงอ๋อ ตำรวจตามจับไม่ได้โหดเกินมันโหดเกินบางทีอะ แม่ง เอฟ เอ็ม no god ว่ะ โนหนึ่ง no god ว่ะเฮ้ย โนหนึ่ง no โอ้ย โอ้ย เป็นไงโอ้โห เอฟ เอฟ โนหนึ่ง no god ครับน้องๆอ๋อติดอะไรวะโอ้โห นี่แบบขอตัดไปตรงที่แบบที่ขายยาเลยละกัน
โอเคครับก็ใกล้ถึงที่เรียบร้อยแล้วนะเออ แบบ เข้าซอกเข้าซอยไป นี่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  โอเอเย่นว่ะ สวัสดีเอเย่น เอเย่นปูนขาว แล้วมีปูนขาวเกี่ยวนะ เก้าใช่ไหม ปูนขาว เก้า ปึ๊บ ได้เงินแดงมาเก้าร้อย เรียบร้อยอืม ผมจะไม่ขายเงินแดงแล้วกันเพราะว่าเก็บไว้ทำอาวุธนะครับนะก็ ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับก็สำหรับเซิร์ฟนี้ FiveM นะก็เข้ามาเล่นกันเยอะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามด้วยล่ะ เออก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ